ครับอัสสลามุอะลัยกุมครับเจอกันอีกแล้วนะครับ ครับวันนี้ผมจะพาไปกินชาวาร์มานะครับซึ่งเป็นอาหารอาหรับนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ bukit bintang นะครับเป็น ถือว่าเป็นย่าน เศรษฐกิจของที่นี่นะครับ เนี่ยย่านนี้นะครับก็จะเป็นย่านที่ค่อนข้างที่จะคึกคื้นนะครับผม แล้วก็คนอาหรับก็ชอบมาเดินแถวนี้นะฮะนี่ครับ feel ก็จะคล้ายๆกับ อยู่นิวยอร์กอะไรประมาณนั้นนะฮะถ้าบ้านเราก็น่าจะประมาณ สยามนะครับน่าจะประมาณนั้น ซึ่งผมไม่ได้กินชาวาร์มามานานแล้วนะครับผม ซึ่งชาวาร์มาเนี่ยก็คือเป็นอาหารสตรีทฟู้ดแบบอาหรับนะครับ จะเหมือนกับเป็นแวบนะครับ แต่บ้านเราเขาจะเรียกว่ากะบับนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะ ไปหาซื้อกะบับเออเชิญผมจะไปหาซื้อชาวาร์มากินนะครับแถวนี้ เนี่ยมาพอดีเลยเป็น เหมือนกับ รีดีนะครับผม ช่วงตรุษจีนแล้วก็เข้ากับช่วงที่เป็นโควิดพอดีนะ ไม่ สุดยอดครับ ไปครับเดี๋ยวผมพาไปร้านชาวาร์มาดีกว่านะครับผมที่นี่มีหลายร้านเลยนะฮะ เนี่ยไปฮะ ชาวาร์มาเป็นอาหารสตรีทฟู้ดอาหรับนะครับผมเมืองไทยก็น่าจะหากินได้แถวกรุงเทพอะไรประมาณนี้นะ วันนี้ผมอยากกินนะครับไม่ได้กินมานานแล้วก็เลย ก็เลยพามาถ่ายวิดีโอแล้วว่า ชาวาร์มาที่นี่จะเหมือนกับที่อาหรับหรือเปล่านะครับ ที่นี่นะครับผมก็กลางคืนก็จะคึกคืนนะครับ ถ้าใครจะหาแสงสีเสียงนะครับในเมืองกัวลาลัมเปอร์ยามค่ำคืนก็ ที่นี่เลยครับ bukit bintang นะ เนี่ยจะเป็นย่าน เศรษฐกิจนะครับจะมีห้างสรรพสินค้าแล้วก็ ของแบรนด์อะไรต่างๆนานาก็จะมีขายอยู่ที่นี่ครบเลยนะครับ แล้วพอมาฝั่งนี้ก็จะมีร้านอาหรับ เพียบเลยนะฮะ นี่ครับนี่ก็ร้านอาหรับนะฮะ ร้านประจำของผมจะอยู่ อีกฝั่งหนึ่งนะครับตอนนี้กำลังเดินไปที่ ร้านนะฮะ เนี่ยขนาดร้าน ตอร์บุชก็มีนะครับที่นี่ ร้านนี้ เป็นสาขาจากประเทศอาหรับนะ เนี่ยครับถึงแล้วโอ้แต่ร้านประจำผมปิดฮะ เราไปซื้อร้านข้างๆก็ได้ ร้าน halab นะครับ เอ่อجيب آه واحد شاورما دجاج صغير واحد. أيوه آه لحم لحم شاورما كبير واحد. You can جيب شوية ثوم ثوم شوية. โอเค โอเคครับสั่งแล้วนะครับเอ่อสั่ง ไก่เล็กนะครับ ชาวาร์มาไก่ อันเล็กแล้วก็เนื้อนะครับผม อันใหญ่นะครับเนี่ย อันเล็กอยู่ที่เจ็ดเหรียญนะครับผมแล้วก็เนื้อใหญ่อยู่ที่สิบสามเหรียญนะ ร้าน halab นะครับผม <laughs>
Ini sudah bang.
อ่าโอเค thank you
Ada opa.
อ่า
Shawarma lima ringgit saja tanah sugar.
โอเค
Fresh one.
شكرا شكرا มีทีนี้ก็จะมีเด็กเหมือนกับเป็นคน เรียกแขกให้นะครับผมก็จะมาเสนอขายนะครับแล้วก็รับออเดอร์อะไรประมาณนี้ให้นะก็จะเป็นสไตล์เป็นวัฒนธรรมอาหรับนะครับผม ซึ่งก็จะบริการให้นะ ใช่ไหม
أيوه، واحد دجاج واحد لحم.
أيوه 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 شكرا شكرا โอเคครับไปครับเอาเลยนี่ข้างๆนะครับร้านก็จะเป็นร้านอาหรับเดี๋ยวเราเข้าไป หาน้ำอะไรกินดีกว่านะครับ ต้องสแกนก่อนนะครับผม นะครับก็จะมีน้ำ นำเข้านะครับจากประเทศอาหรับนะฮะ อาหารบาร์บีคิว นี่ครับ มีทุกรสเลยนะฮะ รสแอปเปิ้ลกับรส ชีส อย่างนี้ก็จะมี นะครับของจากประเทศอาหรับใครทำกับข้าวอะไรก็ มีครบเลยนะฮะ โอเคครับไปครับเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อน นี่ครับก็มีครบเลยนะครับน้ำมันเครื่องปรุงอะไรต่างๆนะครับ นี่อาหารดองก็มีนะ ก็สะดวกมากมายครับที่นี่ใคร จะหาของอาหรับกินนะครับก็ สะดวกมากมายครับ ครับก็วันนี้เรามากินกันนะครับผม ซึ่งผมสั่ง สองชิ้นนะครับ เนื้อหนึ่งนะครับพอดีว่าชอบกินเนื้อแล้วก็นี่ครับ ผมขอซอสกระเทียมมาเขาให้มาสามอันเลยครับแต่ว่าเป็นอันเล็ก นะครับผม โอ้ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อนะครับอันใหญ่ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นอันเล็กนะครับ เนี่ยเปรียบเทียบไซส์นะฮะ ก็ต่างกันเยอะพอสมควรนะครับผม ก็ถ้าใครกินไม่เยอะก็สั่งอันเล็กก็น่าจะอิ่มแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวเรามากินกันดีกว่าแล้วก็นี่ครับ มีซื้อน้ำบาร์บีคิวมาด้วยนะครับ บิสมิลลาห์ อืม อันนี้เป็นเนื้อนะฮะ ข้างในก็จะมีแบบ ผัก ปกติผักจะเยอะกว่า ปกติเนื้อผักจะเยอะกว่าไก่นะเพราะว่าแก้เลี่ยนนะฮะ ที่ประเทศไทยปกติเขาจะเรียกกันว่าเคบับนะครับผมแต่ว่าที่จริงถ้าไปประเทศอาหรับเขาจะเรียกว่าชาวาร์ม่านะฮะซึ่งเคบับที่จริงมันก็คือเหมือนกับเป็นเนื้อย่างไก่ย่างอะไรพวกนี้นะครับที่เอาไป เอ่อย่างบนไฟนะครับผมอันนั้นเขาจะเรียกว่าเคบับนะครับผมส่วนนี้ชื่อ ส่วนอันนี้เขาจะเรียกว่าชาวาร์ม่านะครับแต่มันที่จริงคำว่าเคบับที่จริงน่าจะมาจากประเทศตุรกีนะครับเพราะมันจะมี เอ่อกะบับประเทศเอ่อประเภทหนึ่งที่เขาเอ่อที่ตุรกีเขาเรียกว่าโดนัทกะบับนะครับซึ่ง โดนัทมันเหมือนกับมาจากภาษาตุรกีแปลว่าหมุนนะฮะ นะครับ แล้วก็ควบคู่กับกะบับนะครับผม แถวยุโรปครับ แถวยุโรปเขาก็เลยเรียกว่า เอ่อกะบับนะฮะ แต่ว่าแถบเอ่อประเทศอาหรับนะครับ เขาจะเรียกว่าชาวาร์มานะครับ ซึ่ง ผมไปทำ research มาเขาบอกว่า คำว่าชาวาร์มาเนี่ยจริงๆมันมาจากภาษาตุรกีนะครับ มาจากคำว่าเชวิร์เมนะครับเชวิร์เมแปลว่าหมุนนะครับ ซึ่ง ชาวาร์มาก็คือเป็นเนื้อนะครับผม เป็นเนื้อไก่หรือว่าเนื้อวัวนะครับ เอาไป เสียบไม้แล้วก็หมุนนะครับผม แล้วก็หั่นๆออกมาเป็นชิ้นแล้วก็ wrap แบบนี้นะครับห่อแล้วก็จะออกมาเป็นชาวาร์มานะครับ อืม หายอยากเลยครับทุกคน นี่ เอาซอสเยอะๆครับ นี่ที่ผมชอบที่สุดก็คือซอสนะครับ ซอส กระเทียมนะครับผม อืม หายอยากเลยฮะ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเจอกัน ใหม่คลิปต่อไปนะครับอินชาอัลลอฮ์ครับ ก็แล้วเจอกันครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับ